ประวัติอิมแจฮยอก นักแสดงที่สร้างสีสันรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับซีรีส์เรื่อง All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ อิมแจฮยอกเกิดเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ปีคริสตศักราช 1994 หรือตรงกับปีพุทธศักราช 2537 เขาเป็นผู้ชายที่มีส่วนสูง 181 เซนติเมตร ปัจจุบันอิมแจฮยอกเป็นนักแสดงในสังกัดสตูดิโอ Santa Claus Entertainment เขาเริ่มเข้าสู่วงการในปี 2016 โดยเริ่มจากละครเวทีและมิวสิคัล จากนั้นก็มีผลงานเว็บดราม่าในปี 2019 เรื่อง Cat Bartender ในปี 2020 อิมแจฮยอกก็มีผลงานละครโทรทัศน์เป็นเรื่องแรก นั่นก็คือซีรีส์เรื่อง Alice เรื่อง Alice สนุกและน่าติดตามมากๆนะคะ นักแสดงนำก็คือจูวอนและคิมฮีซอน ในปี 2022 เขาก็ได้รับบทยังแดซู ในผลงานซีรีส์เรื่องดังของ Netflix All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ ในเรื่องเขาจะเป็นคนตัวใหญ่ตรงไปตรงมา แล้วก็ชอบช่วยเหลือเพื่อนๆ เป็นคนที่สร้างสีสันและบรรยากาศให้กับห้องเรียนนี้เลยค่ะ โดยก่อนที่จะแสดงเรื่อง All of Us Are Dead อิมแจฮยอกได้เพิ่มน้ำหนักตัวขึ้นถึง 32 กิโลกรัมเลยนะคะ เพื่อให้เหมาะกับภาพลักษณ์ของบทบาทในเรื่องค่ะ และหลังจากถ่ายทำซีรีส์จบเขาก็ลดน้ำหนักลง นั่นก็คือเรื่องราวประวัติโดยย่อของอิมแจฮยอกผู้รับบทยังแดซู ซีรีส์เรื่อง All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ ฝากท่านผู้ชมติดตามผลงานเป็นกำลังใจให้กับอิมแจฮยอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ